ข่าวนี้ล่ะดึกดำบรรพ์และต้องเหมาะกับพวกเราละค่ะฟอสซิลหอยแครงในถ้ำที่จังหวัดกระบี่ค่ะนี่สวยงามนะคุณผู้ชมภายในถ้ำกรูดค่ะที่บ้านถ้ำเสืออยู่ที่ตำบลอ่าวลึกอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะเขาบอกว่ามีการค้นพบอุ้ยมันสวยนะคุณผู้ชม
มันสวยนะมันเป็นแบบหินย้อยนะ
มันเหมือนแบบระยะเออเหมือนระยะเหมือนระยะระยะ
เออหินงอกหินย้อย
เป็นร่องรอยทางธรณีวิทยาฟอสซิลหอยแครงจำนวนมากค่ะติดอยู่ในผนังถ้ำระดับพื้นบรรพกาลคุณเอก
นี่ไงนี่ไง เห็นไหมเห็นเปลือกหอยไหม
หอยแครงจากยุคบรรพกาลเออมันเป็นหอยแครงจริงๆแหละนะคะซึ่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีค่ะคุณนิวัฒน์บอกว่าเอ่อเป็นอาสาสมัครกรมศิลปากรด้วยนะคะเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่เข้าไปสำรวจภายในถ้ำบอกว่าเมื่อเดินผ่านในถ้ำเนี่ยบางถ้ำมันจะร้อนใช่ไหมคุณเอกแต่ถ้ำเนี่ยเขาบอกมีลมพัดเย็นสบายไม่อึดอัดเลยสองฝั่งช่องทางเดินก็จะมีประติมากรรมถ้ำที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหินงอกหินย้อยรวมไปถึงฟอสซิลหอยแครงตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์
อือฮึ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้โอ้น่าไปเที่ยวเหมือนกันนะนี่ไง
อื ม สวยงามนะบ้านถ้ำเสือนะฮะอยู่ที่ตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
กระบี่
เนี่ยกระบี่ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวแบบ ธรรมชาติแบบเนี้ยเยอะนะฮะแล้วก็จะเป็นแบบ พวกหอยพวกอะไรอย่างเงี้ยหลายพื้นที่เออ
อยากไปกระบี่อ่ะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน